มูลค่าหุ้นกำลังดิ่งลงการว่างงานเพิ่มสูงขึ้นความเชื่อมั่นของประชาชนกำลังสลายและการฟื้นตัวที่เคยสัญญาไว้กลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่เลือนหายไปขณะนี้ประเทศกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญและอันตราย การล่มสลายของตลาดแสดงถึงจุดจบของความมั่งคั่งปลอม การดิ่งลงอย่างมากกว่า เจ็ดร้อย จุดในตลาดหุ้นไม่ใช่เพียงแค่ความพ่ายแพ้ตามปกติสำหรับนักลงทุน มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงการสิ้นสุดของยุคที่ถูกสนับสนุนโดยคำมั่นสัญญาที่ว่างเปล่าแม้แต่สื่อที่เคยสนับสนุนทรัมป์อย่าง ฟ็อกซ์นิวส์ ก็ไม่สามารถปกปิดความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่โหดร้ายได้อีกต่อไป เรื่องราวทางเศรษฐกิจของทรัมป์กำลังพังทลาย ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้วางแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจอเมริกาทรัมป์ตอนนี้กำลังเผชิญกับความวุ่นวายที่เพิ่มขึ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงจากรายงานเงินเฟ้อที่น่ากลัวความสับสนที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ภาษีศุลกากรและเสียงลือเกี่ยวกับการขึ้นภาษีที่อาจได้รับการสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันและรีคาโลซึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนอย่างแรงกล้าของนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์กำลังเร่งรีบโยนความผิดไปที่ภาษีและการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อแต่ประชาชนอเมริกันเริ่มเหนื่อยล้ากับคำแก้ตัวเหล่านี้คำสัญญาใหญ่โตของการฟื้นฟูกลายเป็นการแสดงความล้มเหลวของนโยบายและความน่าเชื่อถือที่ถูกกัดกร่อนการล่มสลายของตลาดล่าสุดเผยให้เห็นถึงรากฐานที่เปราะบางของเศรษฐกิจที่ถูกสนับสนุนด้วยความกล้าหาญมากกว่ายุทธศาสตร์ที่ยั่งยืนนักลงทุนที่เคยได้รับการสนับสนุนจากความหวังที่ว่างเปล่าตอนนี้ต้องเผชิญกับความจริงทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อหุ้นกำลังดิ่งลงอย่างอิสระลองทายดูว่าใครจะดึงร่มชูชีพฉุกเฉินก่อน การว่างงานที่เพิ่มขึ้นและความเชื่อมั่นที่ลดลง รายงานล่าสุดแสดงภาพที่น่ากลัวของความทุกข์ทางเศรษฐกิจที่แพร่กระจายไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ชนบทที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดการว่างงานกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำลายความเชื่อมั่นที่เคยมีอยู่ในอนาคตความเจ็บปวดนี้รู้สึกได้อย่างชัดเจนที่สุดในพื้นที่ที่เคยสนับสนุนทรัมป์อย่างแข็งขันเช่นวูดคันทรีเวสต์เวอร์จิเนียซึ่งเคยมีผู้ลงคะแนนเสียงให้ทรัมป์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ความผิดหวังกำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พนักงานของรัฐบาลกลางที่เคยวางความหวังในคำสัญญาของการฟื้นฟูและความมั่งคั่งตอนนี้พบว่าตัวเองถูกปกคลุมด้วยความไม่แน่นอนลึกๆหลายคนยอมรับอย่างเงียบๆถึงความรู้สึกเสียใจที่เพิ่มขึ้นโดยยอมรับว่าความเชื่อที่พวกเขามีในคำมั่นสัญญาเหล่านั้นกำลังสลายไปอย่างรวดเร็วความเชื่อมั่นที่เคยแผ่ซ่านในชุมชนเหล่านี้ถูกแทนที่ด้วยความวิตกกังวลความหงุดหงิดและการตระหนักถึงความเป็นจริงที่โหดร้าย ทั่วประเทศ ความโกรธของประชาชนกำลังก่อตัวขึ้นเมื่อการประท้วงขยายตัวทั้งในขนาดและความเข้มข้นผู้สนับสนุนทรัมป์ที่เคยภักดีตอนนี้ออกมาเดินขบวนบนถนนเสียงของพวกเขาดังขึ้นในการประท้วงต่อต้านสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการทรยศอย่างลึกซึ้งการตัดงบประมาณเมดิเคดการลดสวัสดิการทหารผ่านศึกและราคาสินค้าจำเป็นที่พุ่งสูงขึ้นเช่นพลังงานและอาหารได้กระทบชุมชนเหล่านี้อย่างรุนแรงสำหรับหลายคนนี่คือสิ่งที่พวกเขาเคยเชื่อว่าจะไม่มาถึงประตูบ้านของพวกเขา ฐานสนับสนุนที่เคยมั่นคงตอนนี้กำลังแตกสลายภายใต้ภาระของคำสัญญาที่ถูกทำลายเรื่องราวที่เคยสวยงามของการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้สลายไปเผยให้เห็นความเป็นจริงที่โหดร้ายและไม่ให้อภัยสำหรับชาวอเมริกันนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะในเมืองเล็กๆและเขตชนบทความฝันที่เคยหวงแหนของความมั่งคั่งรู้สึกว่าถูกทำลายอย่างไม่สามารถกู้คืนได้ถูกแทนที่ด้วยความขมขื่นและความรู้สึกว่าความเชื่อมั่นของพวกเขาถูกทรยศอย่างไม่สามารถซ่อมแซมได้ ขณะที่มหาเศรษฐีรุ่งเรืองประชาชนทั่วไปต้องรับภาระ ทั่วทั้งประเทศความไม่พอใจกำลังพุ่งถึงจุดเดือดผู้ประท้วงในเพนซิลเวเนียกล่าวสั้นๆอย่างตรงประเด็นว่า เราลงคะแนนให้เขาเพราะเขาสัญญาว่าอเมริกาต้องมาก่อนแต่ตอนนี้มันดูเหมือนเศรษฐีมาก่อนต่างหากความรู้สึกถูกทอดทิ้งนี้สะท้อนกว้างขึ้นเรื่อยๆขณะที่ช่องว่างระหว่างประชาชนทั่วไปกับกลุ่มเศรษฐีหัวแถวของประเทศยิ่งถ่างออกไปคนร่ำรวยยังคงได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากการลดภาษีและนโยบายที่เกื้อประโยชน์ขณะที่ครอบครัวชนชั้นแรงงานต้องดิ้นรนกับค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งของจำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างของชำน้ำมันและที่อยู่อาศัยเริ่มเกินเกื้อมากขึ้นเรื่อยๆซ้ำเติมบาดแผลจากการถูกหักหลังของผู้ที่เคยเชื่อในคำมั่นของทรัมป์ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คือ นโยบายที่เคยถูกเสนอให้เป็นเส้นชีวิตสำหรับชาวอเมริกันผู้ถูกลืมกลับส่งผลให้ความมั่งคั่งไหลขึ้นสู่กลุ่มบนปล่อยให้คนส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในสภาพที่เลวร้ายลง สิ่งที่เคยถูกสร้างภาพให้ดูเหมือนการฟื้นฟูของประชาชนแท้จริงแล้วถูกเปิดโปงว่าเป็นระบบที่บิดเบี้ยวเพื่อทำให้คนส่วนน้อยร่ำรวยยิ่งขึ้นความไม่พอใจของประชาชนกำลังเดือดพล่านขณะที่ประชาชนจำนวนมากตื่นขึ้นต่อความจริงอันโหดร้ายที่ว่าอเมริกาต้องมาก่อนนั้นในความเป็นจริงคือมหาเศรษฐีต้องมาก่อนแล้วตกลงอเมริกามาก่อนหรือมันเป็นมหาเศรษฐีมาก่อนตั้งแต่แรกคุณล่ะคิดยังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก่อนที่พวกมหาเศรษฐีจะซื้อส่วนคอมเมนต์ไปด้วยนะ ความผิดพลาดด้านต่างประเทศเพิ่มเชื้อไฟให้ความวุ่นวายในประเทศ ความผิดพลาดของทรัมป์บนเวทีโลกยิ่งทำให้ความปั่นป่วนในประเทศเลวร้ายลงเจดีแวนส์พันธมิตรใกล้ชิดของทรัมป์ถูกควบคุมตัวที่ฐานทัพในกรีนแลนด์หลังจากชาวบ้านต่อต้านการแทรกแซงอย่างแข็งกร้าวของทรัมป์ที่นั่นขณะเดียวกันแคนาดาก็หันหลังให้กับพันธะด้านพลังงานกับสหรัฐหันไปผูกสัมพันธ์ใกล้ชิดกับยุโรปแทนจีนฉวยโอกาสนี้ดึงอดีตพันธมิตรของอเมริกาเข้าสู่วงอิทธิพลของตนโดยใช้ประโยชน์จากรอยร้าวในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐเพื่อให้เรื่องยิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นข้อมูลข่าวกรองทางทหารที่รั่วไหลในแอป Signal ซึ่งเชื่อมโยงทั้งรองประธานาธิบดีและผู้นำทหารระดับสูงได้เขย่ารากฐานของโครงสร้างการเมืองอเมริกันทำให้สถานการณ์ที่ไม่มั่นคงอยู่แล้วกลายเป็นระเบิดเวลา ฟ็อกซ์นิวส์แยกตัวท่ามกลางความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้น แม้แต่ฟ็อกซ์นิวส์ฐานสื่อที่หนุนหลังทรัมป์มาอย่างยาวนานก็ไม่อาจปกป้องเขาจากกระแสความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นได้อีกต่อไปกลยุทธ์เดิมๆ การโจมตีฮิลลารีคลินตันแบบไม่รู้จบหรือการกล่าวหาคลุมเครือเกี่ยวกับรัฐเงากำลังสูญเสียอิทธิพลในการควบคุมความรู้สึกของสาธารณชน ชาวอเมริกันกำลังต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิตประจำวันที่ไม่มีการหมุนข่าวใดกลบเกลื่อนได้ครอบครัวต่างทรุดตัวลงภายใต้ภาระของราคาอาหารที่พุ่งสูงค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นและภาระภาษีที่หนักหน่วง เมื่อแรงกดดันเหล่านี้รุนแรงขึ้นความอดทนของฐานเสียงของทรัมป์ที่เคยมั่นคงก็กำลังสึกกร่อนอย่างอันตรายหลายคนที่เคยยกย่องความเป็นผู้นำของเขาตอนนี้เริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของเขาอย่างจริงจังความเชื่อมั่นในความสามารถของทรัมป์ที่จะนำพาชาติผ่านวิกฤตนี้กำลังเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วแทนที่ด้วยความรู้สึกถูกหักหลังที่เพิ่มขึ้นไม่มีถ้อยคำโฆษณาชวนเชื่อจากพรรคไหนที่สามารถกลบเกลื่อนความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจที่แผ่ซ่านไปทั่วครัวเรือนได้อีกต่อไป ภาพลวงตากำลังพังทลายและแม้แต่ผู้สนับสนุนในสื่อที่เหนียวแน่นที่สุดของทรัมป์ก็ยังต้องยอมรับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้คำสัญญาอันสูงส่งกลายเป็นความล้มเหลวและผลที่ตามมานั้นไม่สามารถเมินเฉยได้อีกต่อไป ตลาดล่มสลาย ตัวเลขเยือกเย็นเผยความจริงโหดร้าย ขณะที่วอลล์สตรีทสั่นคลอนดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงกว่า แปดร้อยห้าสิบ จุดขณะที่ NASDAQ หดตัวลง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจเช่นนี้ทรัมป์กลับเลือกโชว์ความฟุ่มเฟือยล่าสุดของเขา รถเทสรุ่นหรูในขณะที่ชาวอเมริกันธรรมดาเห็นกองทุนเกษียณของตนเองหายไปต่อหน้าต่อตา บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Apple และ Tesla ก็ไม่รอดเช่นกันหุ้นของทั้งสองร่วงลง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่พุ่งขึ้นซึ่งทำลายห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกแม้แต่วอลมาร์ทยักษ์ย้ายค้าปลีกก็ออกมาเตือนว่าการขึ้นราคาสินค้าเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะสงครามการค้าของทรัมป์กำลังกัดกินเงินในกระเป๋าผู้บริโภคในการแถลงข่าวโฆษกทำเนียบขาวแคลินเลวิตพยายามควบคุมความเสียหายโดยกล่าวว่าภาษีศุลกากรไม่ใช่การขึ้นภาษีอย่างไรก็ตามนักข่าวของ ฟ็อกซ์นิวส์ ก็โต้ทันทีว่าคุณเคยจ่ายภาษีศุลกากรไหมมันถูกส่งผ่านโดยตรงไปยังธุรกิจและผู้บริโภคชาวอเมริกันงานวิจัยจาก American Enterprise Institute ยืนยันความจริงอันโหดร้ายนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของภาษีที่เก็บจากจีนสุดท้ายแล้วเป็นคนอเมริกันที่จ่ายเงินเฟ้อพุ่งขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบจากปีก่อนโดยส่วนใหญ่มาจากนโยบายการค้าที่ดุดันของทรัมป์การคาดการณ์ของธนาคารกลางสหรัฐขณะนี้ชี้ว่ามีโอกาสถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปี สองพันยี่สิบห้า การว่างงานค่อยๆไต่ขึ้นมาอยู่ระหว่าง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงถึงระดับต่ำสุดในรอบ สิบแปด เดือนถึงอย่างนั้นทรัมป์ยังคงเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้โดยให้คำปลอบใจที่คลุมเครือเกี่ยวกับช่วงเปลี่ยนผ่านแม้ว่าเศรษฐกิจจะพังทลายลงภายใต้เท้าของเขาก็ตาม การบิดเบือนสื่อการตื่นตัวของสาธารณะและผลสะท้อนจากนโยบาย ฟ็อกซ์นิวส์ปกป้องทรัมป์ด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริง ฟ็อกซ์นิวส์ยังคงอยู่ฝ่ายทรัมป์โดยบิดเบือนเรื่องข้อพิพาทกับแคนาดาและมองข้ามความกังวลเกี่ยวกับท่าทีเผด็จการที่เพิ่มมากขึ้นของเขาผู้วิจารณ์ชื่อดังอย่างลอเรอิงเกริมถึงขั้นเสนอว่าสิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่ควรครอบคลุมถึงผู้ที่ไม่ใช่พลเมือง จุดยืนนี้สร้างคำถามใหญ่เกี่ยวกับความรับผิดชอบของสื่อและความซื่อตรงในระบอบประชาธิปไตย การตื่นตัวของสาธารณชนฝ่าหมอกข้อมูล อย่างไรก็ตามแม้จะมีความพยายามเหล่านั้นความจริงก็ยังทะลุทะลวงออกมาแพลตฟอร์มอย่าง Twitter Facebook และ YouTube กำลังขยายความจริงเกี่ยวกับนโยบายที่ล้มเหลวของทรัมป์ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างเสรีการควบคุมการรับรู้ของสาธารณะกลายเป็นเรื่องยากยิ่งประชาชนอเมริกันกำลังตื่นรู้ถึงช่องว่างระหว่างการบิดเบือนทางการเมืองกับประสบการณ์ชีวิตจริงของพวกเขา ยุทธศาสตร์ภาษีศุลกากรของทรัมป์สะท้อนกลับอย่างรุนแรง สิ่งที่เคยตั้งใจให้เป็นยุทธศาสตร์กล้าหาญในการปกป้องอุตสาหกรรมอเมริกันกลับล้มเหลวอย่างน่าอับอายข้อมูลเผยว่าภาษีของทรัมป์ได้ทำให้ต้นทุนการนำเข้าเพิ่มขึ้นระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นเงินเฟ้อและกดดันทั้งธุรกิจและผู้บริโภคผู้ผลิตในสหรัฐกำลังทรุดตัวภายใต้ต้นทุนที่พุ่งสูงนำไปสู่การเลิกจ้างงานและการปิดโรงงานแทนที่จะปกป้องงานของชาวอเมริกันยุทธศาสตร์ของทรัมป์กลับเร่งให้มันหายไป ความทะเยอทะยานที่ขาดสติจุดชนวนความปั่นป่วนในตลาดเพิ่มเติม ทรัมป์จุดกระแสกรีนแลนด์อีกครั้ง ในเหตุการณ์ที่น่าฉงนทรัมป์จุดชนวนความขัดแย้งอีกครั้งด้วยการประกาศไม่เพียงขยายฐานทัพสหรัฐในกรีนแลนด์แต่ยังรื้อฟื้นข้อเสนอสุดโต่งในการซื้อดินแดนดังกล่าวอย่างเป็นทางการคำประกาศที่เปี่ยมด้วยความโอ้อวดตามแบบของเขาทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทั้งในแวดวงภูมิรัฐศาสตร์และตลาดการเงินนักลงทุนตอบสนองทันทีโดยดันให้ดัชนีดาวดิ่งลงถึง ห้าร้อยสี่สิบ จุดในวันเดียว เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะผู้นำที่ไร้เสถียรภาพของทรัมป์เพิ่มขึ้นพันธมิตรเนโตแสดงความไม่พอใจทันทีผู้นำยุโรปประณามแนวคิดนี้ว่าเป็นการละเมิดบรรทัดฐานระหว่างประเทศในขณะที่ผู้นำของกรีนแลนด์โดยได้รับการสนับสนุนจากเดนมาร์กปฏิเสธข้อเสนอการซื้อกิจการโดยเด็ดขาดยืนยันสิทธิอธิปไตยในการกำหนดชะตากรรมของตนเองถ้อยแถลงยั่วยุของทรัมป์ทำให้พันธมิตรห่างเหินและเพิ่มความสงสัยระดับโลกต่อความน่าเชื่อถือของอเมริกาส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะมหาอำนาจที่มั่นคง นักลงทุนเตรียมรับมือกับความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจที่ลึกขึ้น เหตุการณ์กรีนแลนด์เกิดขึ้นท่ามกลางภาวะตลาดที่เลวร้ายอยู่แล้วมูลค่าหุ้นกว่า สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ได้หายไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสะท้อนถึงความวิตกของนักลงทุนอย่างลึกซึ้งนักวิเคราะห์เศรษฐกิจกำลังส่งสัญญาณเตือนอย่างเร่งด่วน หากไม่มีนโยบายที่เป็นรูปธรรมประเทศอาจตกอยู่ในภาวะถดถอยอย่างยาวนานและสร้างความเสียหาย ธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเคยมองโลกในแง่ดีอย่างระมัดระวังกำลังทบทวนท่าทีของตนแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นอาจบีบให้ต้องลดอัตราดอกเบี้ยก่อนกำหนดเพื่อพยายามพยุงเศรษฐกิจอย่างสิ้นหวังอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการปรับนโยบายการเงินเพียงอย่างเดียวไม่สามารถรับมือกับความโกลาหลที่เกิดจากสงครามการค้าและความผิดพลาดด้านนโยบายต่างประเทศได้ แคนาดาหันหน้าเข้าสู่ยุโรปนโยบายการค้าที่ขัดแย้งและท่าทีทางการทูตที่ก้าวร้าวของทรัมป์ได้ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐผลักดันพันธมิตรดั้งเดิมให้แสวงหาทางเลือกใหม่แคนาดาซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่มั่นคงของสหรัฐขณะนี้กำลังมองหาการผสานทางเศรษฐกิจอย่างลึกซึ้งกับยุโรปแบบสำรวจล่าสุดเผยให้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าตกใจ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของชาวแคนาดาตอนนี้สนับสนุนแนวคิดการเข้าร่วมสหภาพยุโรปการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากพันธมิตรดั้งเดิมโดยมีสาเหตุมาจากความเป็นปรปักษ์ของทรัมป์ข้อเสนอหยาบคายของเขาที่ว่าแคนาดาอาจกลายเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐยิ่งตอกย้ำความขุ่นเคืองในระดับชาติเสริมแรงความต้องการในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เคารพซึ่งกันและกันการเปลี่ยนทิศทางนี้อาจส่งสัญญาณถึงการจัดระเบียบใหม่ของพันธมิตรฝั่งตะวันตกซึ่งอาจทำให้สหรัฐถูกทิ้งให้อยู่ลำพังมากขึ้นในเวทีโลกสำหรับผู้บริโภคและธุรกิจอเมริกันผลกระทบอาจร้ายแรงตั้งแต่ราคานำเข้าที่สูงขึ้นไปจนถึงอิทธิพลที่ลดลงในตลาดโลก ตำแหน่งของอเมริกาบนเวทีโลกและเสถียรภาพภายในที่กำลังสั่นคลอน การเคลื่อนไหวที่คาดเดาไม่ได้ของทรัมป์บั่นทอนความน่าเชื่อถือของสหรัฐ ความผันผวนในนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์ไม่เพียงเขย่าตลาดในประเทศ แต่ยังทำลายภาพลักษณ์ของอเมริกาในระดับโลกอย่างหนักความชอบของเขาในการเรียกเก็บภาษีโดยไม่มีแบบแผนและเปลี่ยนท่าทีแบบไม่มีการเตือนล่วงหน้าทำให้ทั้งพันธมิตรและคู่แข่งต่างสงสัยในความน่าเชื่อถือของสหรัฐผลลัพธ์นั้นน่าตกใจในช่วงการดำรงตำแหน่งของทรัมป์หนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้นถึง แปด ล้านล้านดอลลาร์เปิดเผยถึงความว่างเปล่าของคำมั่นสัญญาเรื่องวินัยทางการคลังขณะเดียวกันเงินเฟ้อยังคงไต่ระดับอย่างไม่หยุดยั้งบั่นทอนอำนาจการซื้อของครัวเรือนและเพิ่มแรงกดดันต่อธุรกิจที่กำลังดิ้นรนแต่ทรัมป์ยังคงท้าทายความจริงโดยอ้างว่านโยบายการค้าของเขาคือกลยุทธ์อันกล้าหาญเพื่อเรียกคืนอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามความจริงนั้นชัดเจนยิ่งกว่านั้นต้นทุนนำเข้าเพิ่มขึ้นระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้บริษัทที่พึ่งพาห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกต้องรับภาระหนักผู้ผลิตหลายรายไม่สามารถรับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้นถูกบังคับให้เลิกจ้างจำนวน
มากหรือปิดกิจการ
ธุรกิจขนาดเล็กที่เคยมองโลกในแง่ดีต่อวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจของทรัมป์กลับเป็นผู้รับผลกระทบหนักที่สุดตั้งแต่เกษตรกรไปจนถึงเจ้าของโรงงานหลายคนพบว่าตัวเองติดอยู่ในใยแมงมุมของต้นทุนที่พุ่งสูงและตลาดที่หดตัวช่องว่างระหว่างคำสัญญาที่เลิศหรูของทรัมป์กับความจริงอันโหดร้ายที่ชาวอเมริกันต้องเผชิญไม่เคยชัดเจนเท่านี้มาก่อน ประเทศที่อยู่บนทางแยกแห่งชะตากรรม เมื่อความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจลึกขึ้นและพันธมิตรระหว่างประเทศแตกร้าวสหรัฐอเมริกากำลังยืนอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการตัดสินใจความผันผวนทางการเงินความขัดแย้งทางการทูตและการกำหนดนโยบายอย่างโกลาหลได้ก่อให้เกิดความไม่สบายใจอย่างแพร่หลายทั่วประเทศทรัมป์ยังคงเป็นตัวของตัวเองปฏิเสธที่จะรับผิดชอบต่อวิกฤตที่กำลังก่อตัวแทนที่จะยอมรับเขากลับโทษฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจีนธนาคารกลางและสื่อแต่สำหรับชาวอเมริกันจำนวนมากการโยนความผิดเช่นนี้ไม่สามารถโน้มน้าวใจได้อีกต่อไป มันชัดเจนขึ้นทุกทีว่าการตัดสินใจที่หุนหันและขับเคลื่อนด้วยอีโก้ของทรัมป์ที่ไม่มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจรองรับได้ผลักประเทศเข้าใกล้ขอบเวการฟื้นตัวต้องการมากกว่าเพียงคำขวัญหรือการโยนความผิดมันต้องการภาวะผู้นำที่มั่นคงรอบคอบยึดมั่นในความเป็นจริงเคารพระเบียบโลกและนโยบายที่ตอบสนองต่อประชาชนอย่างแท้จริง ว่าสหรัฐจะสามารถเดินผ่านเส้นทางที่อันตรายนี้ได้หรือไม่ยังไม่มีใครรู้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เดิมพันครั้งนี้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ